สวัสดีครับ สวัสดี FC ซานเล้าบันเทิงศิลป์สวัสดี FC ช่อง YouTube พาเพลิน Official นะครับไว้ไลฟ์สดถ่ายคลิป วันนี้เราอยู่กับอร่อยนัวครัวหัวโหลกนะครับไม่ใช่หมอนแล้วตังหายได้นี่
อร่อยนัวครัวหัวโหลก
ก่อยจื้อมาแต่มือผล
เพราะว่ามีแต่พวกหัวโหลก
มีแต่
มีแต่พวกหัวโหลก
ผมก่อยกระเลือหน่อยลงสู่มือเลยเด้นี่
พวกใส่ผงชูรสหลายๆนี่
อันประเภทนี้กินแล้วปุ๊บฉันกินน้ำปากแห้งเชื่อปะว่าฉันคิดว่าเขาไปในเมืองโอ้ยปากกูก็แห้งเขาแข็งฉันซื้อน้ำเบิดขวดหนึงบักใหญ่
ใส่พงไรหิวแต่น้ำเนาะ
เอ้ย
วันนี้เราจะทำแกงอ่อมนะครับ แม่เอ็มออนแกได้อันนี้มา
เออซื้อ
ได้ผักได้อะไรมาเยอะแยะเลย
ซื้อก๊อกก๊อกแก๊กๆไปนี่แล้วเอาปลาทูทอดตัวเดียวนี่
อืม
เออขอ sample เบิ่ง
มันมีมันว่าทอดตัวเดียว
เออแซมเปิลมึงเอากันบ่คือเฮากับอัน
อ่า
มีกระทะน้ำมะเหลือที่เอาทิมรถนี่
ทีมโดดดำปื้อ
นั่นมันอันนั้นเด้
อัน
ซอสหอย
ซอสหอย
มันก็เลยเป็นแบบนี้
ๆได้ทอดปลาทูพี่น้องได้ตำส้มได้อ่อม
มือเฮาจังต้ม
ได้ทอดหม
ออมหมูมันน้ำน้ำเลย
ูได้ผัดเปรี้ยวหวาน
เขามีแบบพริก
เอาคือกินหลายแท้
อันเออใส่หมูไอ้อีกอยู่บ่
กับข้าวเรามหาศาลเลยนะครับวันนี้เนี่ย
เอาโหลดออมหมูใส่ผัก
เออ ได้อยู่ เอาโลด
อืม คือบอกมาบด
คือว่าเฮ็ดออจอ
มึงปลาทูพี่น้องทอดตัวเดียวพอกับข้าวเรามันเยอะ
เบิ่งอจอเพิ่นผัก ก็หลายอยู่
เอาโหลดเอาหมูนี่แหละหลาย
อันนี้เฮาอัน
ปาดออกอีกหมูเบิดแล้วบ่
ปรุงเรียบร้อยนะครับ
เอาอีกคืออยู่บ่หืออันหมู
เราจะแกงอ่อมนะคะน้ำมันเหลือเราก็เอาไว้กินพรุ่งนี้อีก
แม่นมันเหลืออยู่แล้ว
นี่ดิผักบุ้งนี่ดิ
ใส่อยู่ติใส่แกงอ่อม
เบิดแล้ว
เราเอาเอามากินกับตำบักหุ่งบ่ล่ะ
นี่ดิผักบุ้งนี่
พ่อเพิ่นเอามาหรือเปล่า
บ่
มื้อนี้อากาศร้อนร้อน
ร้อนแรงมื้อนี้เฮ็ดงานบ่เลิศเลย
บ่แม่นสิได้เฮ็ดหยังคืนบ่สู
ฮะ
เอ้า
บ่มื้อใดมันก็ได้อยู่แต่มื้อนี้มันบ่ได้เลย
อากาศ มันได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้มันร้อนแต่ว่าซุข้อยก็เฮ็ดจนว่าเดะบ่
แต่ทุกข้อยก็คุมนั่งเฮ็ดอยู่ อัน
บ่
แม่นว่าเซาเฮ็ดเดะ
นี้ก็แล้วแล้ว
ก็เฮ็ด
ได้
คือ
ได้อีหยังมื้อนี้
ปกติแต่มัน
กางเกงก็แล้วแล้วของผู้หญิงก็เหลือประกอบ
กระโปรงอันเดะชุดอันนั้น
บ่
เออกระปุก
โอ้ยนี่เราเราถอดซีนเราถอดซีนพ่อ
อืม
ข้อยมักมักได้แกงอ่อมใส่ต้นหอมหลายหลาย
อืมโหระพาใส่บ่
บ่
โลตู้เย็นน่ะนะมัน
หรือสิใส่ก็ได้แล้วแต่ใส่มันก็หอมเดะแม่
อืมใส่โลดนี่
เอามาใส่เอามาใส่
อีหยังนี่
ข้อยบ่เคยใส่เดะแต่ว่าอันใดก็ใส่ได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
เป็นผักคือ
สูตรไผสูตรมันใส่ได้เบิดนั่นล่ะ
เนาะคำว่าแกงอ่อมเนาะ
แม่นออมใส่ได้เบิดนั่นล่ะ
แต่ว่าเราก็บ่เคยไงก็เลย เอาหมูใส่อีกบ่นี่หรือจั่งใด
เอาใส่อีกโลด
เอาไปแล้วติ
บ่ปาดใส่อีก
ใส่หมู
นี่
แหน่บ่เพิ่นว่าแต่ว่าไปพู้นแล้ว
อันนี้โหระพานี่ มันอันขึ้นเลยนี่
ฮัดน้องแหล่เลยเราบ่ได้เอาแช่ช่องฟรีซไว้
ต้องเอาแซ่สองฟีดไปเนี่ยต้องเอามาแซ่
มื้อนี้ มื้อนี้กับข้าวเราหลายนะครับพี่น้อง
กินแค่คน
เอาแม่
กินอยู่สามคนกับข้าวอยู่ห้าอย่าง
รวดเอาแซ่สองฟีดไว้
เรื่องแกงอ่อมต้องไว้ใจพระเอกเมครับพี่น้อง แล้วอ่อมแซ่บ
บ่บุ
แม่นดอกหล่อใส่ซื่อ
หลอดใส่มันซื้อ
กูก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
หล่อใส่ซื่อๆนี่แหละ มันก็บ่ได้ลื่นไผดอก
มันก็บ่ได้ลื่นผู้ใดดอก มันบ่ได้เฮ็ดแซ่บลื่นไผดอก ไผเฮ็ดก็เฮ็ด มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่เขาบ่อยากเฮ็ด เขาพากันคร้าน
บ่ได้ค้านดิ
เฮ็ดบ่แซ่บไหม
เขาขี้เกียจ <laughs> เออ ผู้ใดมันเฮ็ดก็เฮ็ดนั่นล่ะ
บ่ได้มันเดะ แต่ว่ามันบ่มีคนเฮ็ด <laughs> มันตอนใหญ่ใหญ่ยาวยาว
แล้วพาไปเบิ่งกับข้าวก่อนหน้านี้พี่น้อง
ใส่จั่งใดก็ได้ให้มันกรอบ
นี่ อันนี้กับข้าวเราเอามาแล้วนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ หมูไหม้ไก่ไหม้นะครับ อันนี้ครัวซานเล้านะครับผม ครัวซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้อง ครัวหยังสิมาอลังการแท้
หม้ออันนั้นไปไสรึ
หม้ออิหยัง จั่งซี้เดะพี่น้องกับข้าวกับน้ำก็อยากกินหยังก็เฮ็ด อยากกินหยังก็เฮ็ด หัวหน้าเพิ่นก็ซื้อหมูซื้อหยังมาไว้ อันนี้ปลาร้าวีรพงษ์นะครับ อร่อย อันดับหนึ่งตำส้มบัดใดแซ่บบัดนั้นพี่น้อง อยู่ร้านข้อยบ่ได้กินตำส้มแซ่บพอเทื่อมาซานเล้านี่จั่งได้กินตำส้มแซ่บ เป็นญ้อนปลาแดก พระเอกมีเพิ่นล้างหม้ออยู่พี่น้องเพิ่นสิอ่อมนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งพอสังเขปส่ำนี้แหละพี่น้องว่าเราสิเฮ็ดอิหยังกินกันเนาะพี่น้องเนาะอร่อยนัวครัวหัวโหลกนะครับ มื้ออื่นจะสิพาพี่น้อง เบิ่งอย่างอื่นว่าเราสิเฮ็ดอิหยังกินกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบเรียบง่ายสบายๆสไตล์ซานเล้าบันเทิงศิลป์ <laughs> ขอลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้นะคะพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ